สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมโอจูนบายโอ๊ตนะครับเราจะมานำเสนอ AllnewDmax หนึ่งจุดเก้า คันนี้นะครับผม คันนี้มี เปลี่ยนกระป๋อง wastegate นะครับ มีทำท้ายราง มีอุด อี จี อาร์ นะครับผมแล้วก็มี remap step สองนะครับเดี๋ยวเรามาดู feeling กันนะว่าทำในน้อยคันนี้อัตราเร่งจะเป็นยังไงบ้างนะครับ